คู่เอกของรายการศึกวันทรงชัยนะครับในช่วงก่อนถ่ายทอดสดนะครับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์หรือว่ามรัตนบัณฑิตเจอกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับเขี้ยวพยัคฆ์ต่อสองปอนด์ให้กับช่อฟ้าซึ่งมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีสมบุญประภาวงศ์ นี่เป็นยกที่สองครับ ช่อฟ้านี่นักมวยที่ต้องบอกว่าน่าปรบมือให้นะครับ สองไฟหลังของเขานี่เห็นชัดเจนนะครับชนะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่วันนั้นต่อน้ำหนักให้กับลูกนิมิตสองปอนด์ครับ เขี้ยวพยัคฆ์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ลูกนิมิตหนึ่งร้อยยี่สิบหกลูกนิมิตก็แพ้เขี้ยวพยัคฆ์ ไฟล่าสุดครับชนะโยธินเอฟเอกรุ๊ปที่ต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับแล้ววันนี้มาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อน้ำหนักให้คู่ต่อสู้สองปอนด์ครับ สุดยอดครับเด็กคนนี้เป็นน้องชายแท้ๆของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะ โครงสร้างรูปร่างนี่แหมเกิดมาเพื่อเป็นนักมวย แข้งขวาครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องครับนักชกจากสมุทรปราการนะครับ ส่วนช่อฟ้านี่จากละหารทรายบุรีรัมย์นะครับ จอมบูของ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับจอมจุมพิษ แพ้รถถังจิตเมืองนนท์มาแบบเฉียดฉิวนะครับแล้วก็มาชนะอาเธอร์สิงห์ปาตองที่ฝรั่งเศสในไฟล่าสุดเมื่อ สิบสอง ตุลาคม หกหนึ่ง เอาสับศอกขวาครับสับศอกขวาคืนครับ สับศอกขวาคืนครับนี่ครับตั้งแขนไม่ดีครับตั้งแขนหลวมนี่เจอสะบัดศอกเลยครับ ตีเข่าขวาครับช่อฟ้า แม่ขึ้นมานี่ทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์เป็นต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับ ช่อฟ้าเดินเข้าหานะครับ คือน้ำหนักของเขานี่ย่อมเป็นธรรมชาติกว่าเขี้ยวพยัคฆ์แน่นอนครับ เขี้ยวพยัคฆ์นี่เดี๋ยว เดี๋ยวกินขึ้นมาชก เดี๋ยวบีบกระเพาะนะครับเพราะว่าหาคู่ชกยากเก่งเกินตัวแล้วครับ คือเป็นมวยเก่งว่าอย่างนั้นนะครับ แข้งซ้ายครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้แทงหน้าขาครับ นิ่งมากครับวันนี้ช่อฟ้านี่ครับเดินชนไม่โดนชนเอาจิ้มหมัดแล้วก็แข้งขวาไม่ถึงครับ ต้องระวังลูกหนักของช่อฟ้าด้วยนะครับฮุก ฮุกซ้ายต่อยขวา เจาะยางครับเตะพับใน ขยับหมัดขวาครับ พยายามบวกหมัดขวาครับช่อฟ้า ถีบไปครับจุกจิกชกยากครับเขี้ยวพยัคฆ์ เสียจังหวะอีกแล้วครับ เตะขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์ แข้งซ้ายครับเกี่ยวแม่แทงหน้าขาครับ โอ้เตะขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์ ถ้าเกิดเดินช้านี่เข้าร่องแข้งครับบอกเลยครับ ดูครับขยับจะต่อยครับเจอซ้ายหน้าอีก เตะขวาโต้ครับช่อฟ้าเจอขวาโต้จากเขี้ยวพยัคฆ์ครับ หมดยกที่สองครับ เสียงกรี๊ดสนั่นนะกองเชียร์ของจิตเมืองนนท์ครับ ชาวต่างชาตินี่สามร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะครับคนไทย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนยอดนี้เก็บได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาท แข้งซ้ายครับนี่เป็นยกที่สามนะครับโอ้สับศอกขวาครับ แทงเข่าขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์แข้งซ้ายของช่อฟ้าซ้ายมาเจอซ้ายโต้ครับ ผู้พยายามบวกหมัดขวาครับต้องระวังเลยนะครับหมัดขวาของช่อฟ้าเนี่ยฮะ พยายามจะบวกขวามาหลายดอกหลายครั้งหลายหนนะเกี่ยวได้ ไม่เล่นด้วยครับ แข้งซ้ายครับ ซ้ายคืนครับเตะล่างครับ เตะขวาไปครับ อ้าวเอาจนได้ครับ หมัดขวาถักทาก แทงเข่าขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์ ช่อฟ้าเตะซ้ายมาแข้งซ้ายของเขี้ยวพยัคฆ์ครับ โยนซ้ายเอาเตะซ้ายครับ แข้งซ้ายของช่อฟ้า ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับต้องเคลื่อนไหวครับ ปะทะซึ่งหน้าไม่ได้ด้วยครับเขี้ยวพยัคฆ์ โอ้เป็นเด็กที่เก่งเหลือเกินนะครับ ไฟที่แล้วต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดวันนี้มาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดินเข้าหาครับช่อฟ้าเกรงหมัดขวาครับบวกหมัดขวาโอ้ยหล่นตุ๊บเลยครับ โอ้โห ไหวไม่ไหวครับกรรมการนับ ลุกขึ้นมาโอ้โห โอ้โหเนี่ยครับ วินาศสันตโลครับ อืมดูครับ โอ้โหมันพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินนะครับเนี่ยครับจะออกซ้ายหน้าแต่ว่าหมัดขวานี่ถึงกระโดงคางแล้วครับ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับในยกที่สามครับเหลือเวลาในยกนี้อยู่หนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีครับ อืม เขี้ยวพยัคฆ์ มรัตนบัณฑิตหรือว่าจิตเมืองนนท์นะครับพ่ายเทคนิคน็อกเอาท์ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับ ยกสามครับ ซึมไปเลยครับ ก่อนหน้านั้นก็ฟอร์มสดใสซับซ่ามาตลอดนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับก็น่าเห็นใจเขี้ยวพยัคฆ์แหละครับ คือหาคนชกกับเขาได้ยากมากครับคือเก่งนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักนั้นเดี๋ยวน้ำหนักนี้ครับไม่นิ่งครับ